ทีนี้เรามาดูประกอบนะครับพี่น่าจะแคปเสร็จแล้ว ทีนี้เรามาดูประกอบตรงนี้ อันนี้คือสูตรพลังบวกนะครับ ไหนวะ มันเยอะเกินมองไม่เห็น หลายโพด หลายโพดหลายโพ นี่ครับ อันนี้คือสูตรพลังบวกเด้อ อันนี้คือสูตรพลังบวกงวดที่แล้วนะ เข้ากลุ่มจิ้มลิงก์ข้างล่างเลยครับ ตลอดชีพ 399 บาทจ่ายแค่ครั้งเดียวรายเดือน 299 นะครับ สูตรพลังบวกงวดที่แล้วเห็นไหมครับ เลขเข้าอะไร รู้สึกว่าแบตหมดหรือเปล่านี่ อะไรนี่น่าจะ แบตน่าจะหมดนะครับพี่เขียนบ่ได้แล้วซ้ำนี่ละ น่าจะใช่ อะไรนี่แบตไม่มีนะครับ เห็นไหมว่ามันได้ ไอ้นี้เห็นไหม มันได้ มันเห็นไหมมันมามัน9มันชนเห็นไหมครับ แล้วมันก็ออก19เลยเห็นไหมเราก็มาถูกทางเห็นไหมเนี่ย9 9เนี่ย9มันชนกัน แต่2มันไม่มาเห็นไหมครับ9มันชน เรามาดูงวดนี้นะครับ ผมทำไว้แล้ว แต่งวดนี้เลขไม่ชนนะครับ งวดนี้เลขไม่ชนนะครับ หาก่อน อยู่ไหนวะ อันนี้ไม่ใช่ อันนี้ก็ไม่ใช่ นี่ครับ อันนี้เป็นสูตรพลังบวกงวดนี้นะครับ ใครจะแคปไป งวดนี้สูตรพลังบวกนะครับ มันไม่ชนเลยนะ เลขคือเลขมันไม่ชนเลยนะครับพี่ แต่มันชนกันที่ศูนย์ มันชนกันที่ศูนย์แต่ศูนย์มันไม่ได้ศูนย์นะครับ หรือว่าศูนย์มันจะกลับมาอีก เนี่ยเห็นปะ มีศูนย์มีศูนย์เนี่ยชนกันที่ศูนย์นะ เพราะว่า9ลบ1 9บวก1ได้เท่ากับ0นะครับ9บวก1ได้กับเท่ากับ0 1ลบ1ก็เท่ากับ0ถูกไหม1ลบ1ก็เท่ากับ0เนี่ยมันชนกันที่0แล้วอันนี้มันได้6 7 4 9นะงวดนี้เดายากนะครับ แต่เราดูถ้าเราดูจากเลขแนวทางนะ เดี๋ยวมันชัดมันเขียนได้หรือยังวะนี่ เขียนได้แล้วนะมันชาร์จแป๊บเดียวนะครับอ่ะมาปล่อยเลยนะครับ ปล่อยเลย2 เม็ด จะปล่อยเหมือนงวดนี้นะครับ จะปล่อยให้เหมือนงวดนี้เด้อ ให้วันที่6ให้2 เม็ดแบบนี้นะครับแต่ผมจะลบคลิปใครทันก็เซฟไว้แล้วหวยรัฐบาลเปิด ลอตเตอรี่ขายก็รีบไปซื้อ นะครับ 3มาแน่เลยผมว่างวดหน้าไม่แน่ แต่ใจชอบ9กับ7มาก แต่สูตรชนเมื่อกี้นี่สูตรชนกันเพียบเลยเดี๋ยวขอเลือกมาให้2ตัว งวดนี้รัฐบาลนะครับเดี๋ยวขอใส่เครดิตก่อนอันดับแรก ในนี้มีเจ้ามือไหมนี่เจ้ามืออย่าอั้นหลายเด้อเจ้านะ วันนี้วันที่18 4ผมขอรีบเลยนะเดี๋ยวไม่ทันผมไว้3รัฐ รัฐบาลนะครับงวดวันที่2 2เด้อ2หวยบ่ออก1เด้อ1วันแรงงาน2พฤษภาใครอยากรู้แล้วกดหัวใจรัวๆมานะครับใครอยากรู้แล้วกดหัวใจรัวๆมาพี่ๆกดหัวใจรัวๆมาให้เลขกำลังวันก่อนนะครับอันนี้จะเป็นเลขกำลังวัน จันทร์ เลขกำลังวันจันทร์นะครับก็จะมี3ตัวนี้นะครับก็จะมี9มี3มี7ผมจะให้เหมือน2ตัวนี้เด้อแต่ผมไม่รู้ว่ามันจะเข้าหรือไม่เข้านะครับ ให้เหมือนงวดที่แล้วเลยงวดที่แล้วปล่อยให้วันที่4ให้2เม็ดนะครับ ไลฟ์เสร็จผมลบทิ้งนะเพราะฉะนั้นรีบแคปให้ไวนะครับรีบแคปให้ไวนะครับ งวดนี้ถ้าดูแล้วนะเลขชนกัน เบิ่งแป๊บเด้อ ขอดูแป๊บดึงค่อนข้างจะยากงวดนี้ กดดันด้วย <laughs> หวยอัน ให้ตาให้งวดนี้นะ <coughs> ไหนเนี่ยกระดาษไปไหน มันไม่ใช่อันนี้ งวดนี้ปล่อยเลยนะครับ ใช่สีเขียว 97นะครับชอบลอตเตอรี่มาเปิดเฝ้าไปซื้อเฝ้าไปตำเด้อ เว็บเปิดรีบไปซื้อเลยนะครับปล่อยให้2หางก่อนนะครับ ผมปล่อยให้2หางก่อนนะครับอ่ะงวดนี้เอาไป ชอบซื้อไม่ชอบปล่อยผ่านนะครับหาซื้อลอตเตอรี่ไว้เลยนะครับ รีบแคปให้ไวเลยนะไลฟ์เสร็จขออนุญาตลบทิ้งนะครับ พี่ๆคนไหนจะเอาไปทำ YouTube ก็ใส่เครดิตให้ด้วยนะปล่อยให้2หางก่อนนะครับ งวดนี้ให้2หางนี่ละนี่แหละครับ2ตัวนี้เลยนะครับใครชอบ ลอตเตอรี่เปิดรีบไปจัดไปซื้อเลยนะครับ97กับ92เอาแคปครับเดี๋ยวอันนี้ปล่อยให้ในกลุ่มด้วย เดี๋ยวปล่อยให้ในห้องด้วย เอาแคปไปเลย แคปเลยครับแคปเลย แล้วเดี๋ยวจะทำ3รัฐต่อนะครับ คนเบื้องหลายด้วยนี่
ซื้อเลยนะครับปล่อยให้สองหางก่อนนะครับ ผมปล่อยให้สองครับครับเลย แล้วเดี๋ยวจะทำ
ใครจะเข้ากลุ่มก็จิ้มลิงก์ข้างล่างเด้ออ่ะต่อไปนะจะเป็นแนวทางดาวโจนส์ไม่ใช่แนวทาง3รัฐ ฟันมั่วๆนะครับวันนี้หุ้นไหล6เอา6นี่ละ6กับ5เดี๋ยวรอแป๊บรอสักครู่เดียวนะครับผมทำ3รัฐให้แล้วผมจะปิดไลฟ์เลย ขอทำ3รัฐก่อนนะ เดี๋ยวซี่ซื้อบ่ทันแล้วไลฟ์นานมากเลยในวันนี้ ใครชอบก็ไปซื้อเลยนะครับลอตเตอรี่เปิด ผมให้2หางนี่ละ งวดนี้ให้ยังให้9อยู่นะสำหรับรัฐบาลแต่อีกตัวหนึ่งเดี๋ยวผมไปคิดก่อนว่าจะให้ตัวไหน เพราะว่าน่าจะยังมี9 9น่าจะยังอยู่ เพราะรอบที่แล้วมันออก91งวดนี้อาจจะมา92นะครับไม่แน่ ที่19ไม่ดูตัวเปิดด้วยนะครับทำแบบมั่วๆฟัน2ตัว